ตัวโจเนี่ยเป็นสาวสองนะคะก็คือเป็นผู้หญิงวันหนึ่งเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งคือตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนสเปคของเราที่เราตามหามาตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิสัยการดูแลเอาใจใส่และรวมถึงการยอมรับในตัวของเราโจมารู้อีกทีก็คือเขาตัดสินใจกลับไปอยู่กับแฟนเก่าของเขาค่ะปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเขาไม่เคยที่จะเลิกกับเรา
ค่ะ
แพทอ้อมพร้อมเคลียร์
ก็คือตัวโจเนี่ยเป็นสาวสองนะคะก็คือเป็นผู้หญิงวันหนึ่งเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตคือตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนสเปคของเราที่เราตามหามาตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิสัยการดูแลเอาใจใส่และรวมถึงการยอมรับในตัวของเรา
ค่ะ
อืม
ซึ่งอ่าจริงๆเนี่ยมันเริ่มต้นของเรามันก็ไม่ได้เริ่มด้วยสวยงามเท่าไหร่เพราะว่าตอนที่เรารู้จักกันน่ะก็คือเขามีแฟนอยู่แล้วซึ่งเป็นแฟนเป็นผู้หญิงเราก็มีโอกาสรู้จักกันแล้วก็ได้สานความสัมพันธ์กันจนวันนึงมันเลยเถิดไปจนถึงขั้นว่าแบบเขาเนี่ยตัดสินใจที่จะเลิกกับผู้หญิงคนนั้นแล้วก็มาอยู่กับเรามาใช้ชีวิตร่วมกับเราแล้วก็ดูแลเราทุกๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวไปกินรวมถึงการเปิดตัวซึ่งสถานะตอนนั้นมันก็โอเคค่ะมันก็มีความสุขทุกอย่างเราก็ร่วมกันสร้างแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันแบบโอเคมากเลยแต่ทีนี้พอวันหนึ่งมันผ่านไปแล้วแบบเหมือนเขาค้นพบว่าเราไม่ใช่หรือว่าเขาไม่ได้มาแนวนี้ค่ะเขาเริ่มห่างเราไปค่ะเขาเริ่มไม่ค่อยมาหาเราหรือว่าจากปกติที่เคยอยู่ด้วยกันเขาเริ่มที่จะปลีกตัวไปอยู่กับบ้านเขาซึ่งบ้านเขากับบ้านเราอยู่คนละจังหวัด
อืม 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 อืม
เขาก็ตัดสินใจว่าเขากลับบ้านมากขึ้นหรืออะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยครับจนวันนึงเขาพูดกับเราว่าเราต้องห่างกันแล้วนะแต่ว่าเขาไม่เคยบอกว่าเราจะเลิกกันจนมารู้อีกทีก็คือเขาตัดสินใจกลับไปอยู่กับแฟนเก่าของเขาค่ะ
อืม
ก็คือคนที่เลิกมาแล้วทีนี้คือปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเขาไม่เคยที่จะเลิกกับเราจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขากลับไปอยู่กับแฟนเก่าเนี่ยมากกว่าสองเดือนแล้วแต่ว่าทุกๆวันเนี้ยเขาก็ยังเลือกที่จะติดต่อกับเราคุยกับเราโทรหาเราเป็นห่วงเป็นใยเราหรือยังทำเหมือนกับว่าเราเป็นแฟนกันแต่ว่าเราแค่อยู่ห่างกันเฉยๆทุกๆอย่างมันมันดีหมดค่ะแต่ว่าข้อเสียของมันคือเราได้แค่เศษเวลาจากเขาที่เวลาเขาไม่ได้อยู่กับแฟนปัจจุบันของเขาเขาก็จะมาหาเราก็คือทุกอย่างมันจะเป็นความลับหมดเลย
คุณโจคะ
ค่ะ
แล้วถามจริงๆว่าไอ้คนที่มันใช่ดีทุกอย่างเลยเจอกับเราแล้วใช่จริงๆเลยเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยแต่เราได้แค่เศษเวลาเขาคุณโจอยู่ได้ไหม
ถ้าเอาตามตรงตอนนี้คืออยู่ได้ค่ะพี่
เออ
โอ้โหอยู่ได้แบบอยู่ได้ด้วยการเป็นเศษเวลาของเขาโอเคจริงเหรอ
ถามว่าโอเคไหมมันก็ไม่ค่ะพี่แต่เหมือนเราเราไม่รู้จะไปทางไหนคือพี่เชื่อไหมว่าทุกๆวันเนี้ยมันก็ยังมีความรู้สึกแอบหวังว่าวันหนึ่งเรายังจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้วเราก็จะได้เหมือนเราค่อนข้างที่จะบอกตัวเองอันนี้ตัวนี้ยอมรับ
อ่ะ อืม อันนี้คุณโจคิดคิดเองด้วยนะหมายถึงว่าก็ดูจะเข้าใจ
อืม แต่ก็หลอกตัวเองอยู่เบาๆ
ค่ะ
พี่ฟังเคสของโจอะพี่คิดถึงอะไรรู้ปะสมมุติว่าเราจะมีเป็นคนที่มีแฟนอยู่หลายจังหวัดเท่านั้นเองอะตอนนี้ฉันใช้ชีวิตอยู่จังหวัด
ค่ะ
A คนที่จังหวัด A จะเป็นแฟนหลักของฉัน
อืม
และจังหวัด B เนี่ยก็จะเป็นแฟนรอง เบอร์ไปกิ๊กเมื่อไหร่มาใช้ชีวิตที่จังหวัดเป็นแฟนรอง
อืม
ฉันก็จะให้เวลาคนนี้เต็มพื้นที่จ้ะเราแค่จะถามว่าโจกะทนถึงเมื่อไหร่คะ
จุดไหนจะทำให้ตัดสินใจออกมาจ๊ะ
นั่นแหละค่ะนั่นคือคำถามที่ที่โจยังถามตัวเองอยู่ทุกๆวันนี้
มีนิดหนึ่งว่าจำได้ว่าคุณโจบอกว่าคนเนี้ยดีทุกอย่างเลยนิสัยก็ดีแล้วก็ยอมรับในตัวเราใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
พี่ว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าจะเป็นเรื่องหลักในใจน้องโจเหมือนกันคือ
อืม ไม่มีคนอื่นยอมรับไง
อ่ามันมันเป็นประเด็นที่ว่ามันเป็นมันเป็นน้ำหนักใหญ่อะที่ว่าถ้าคนเนี้ยคบกับฉันแล้วเขายอมรับอะเราก็รู้สึกว่ามันหาได้ยากเปิดเปิดดูบ้างคนนี้ดีที่สุดแล้วอาจจะไม่จริงใช่เขาดีแต่พี่ว่าคนที่ดีกว่าแล้วเขาฟรีฟรีอ่ะ
อืม อืม พี่ มันมีแต่เราอะปิดตาไม่เห็นโจเชื่อเปล่าว่าตอนพี่อายุสิบแปดพี่เคยพูดว่าเนี่ยคนนี้คือคนที่ดีที่สุดในชีวิตแล้วเว้ย
มี พี่อ้อมสิบแปดเหรอ
เออ
ยี่สิบห้า
สิบแปดพี่พูดเลยคนนี้ดีที่สุดในชีวิตเนี่ยจะหาใครดีเท่านี้ไม่ได้โจเชื่อไหมพอพี่คิดอย่างนั้นได้ไม่นานประมาณพี่ยังไม่ได้สิบเก้าเลย
เจอไหม
พี่ก็เจอคนอื่นที่ดีแล้วนะ มันอยู่ที่เราพอเราไปแปะว่าเขาคือสิ่งที่ดีที่สุดปุ๊บเราจะไม่มองคนอื่นว่าเขามีความดีใดๆเลยเพราะเราจะเปรียบเทียบด้วยตัวเองแต่จริงๆเปิดโอกาสให้ทุกคนและเปิดโอกาสให้ตัวเองเป็นสิ่งสำคัญนะคะอันนั้นน่ะและเปิดโอกาสในทางที่ถูกคือไม่ได้เปิดตัวเองกับคนที่มีเจ้าของ
อืม อืม
เริ่มต้นก็ต้องเริ่มให้ถูกก่อนเพราะฉะนั้นตอนที่เราเริ่มไม่ถูกเราปิดให้สวยได้ค่ะโจ
แพทอ้อมพร้อมเคลียร์